ผม ไม่อยากให้คุณพลาดผมขอรวบมาในพอดแคสต์เดียวเลยแล้วเดี๋ยวจะบอกว่า
ถ้าหากว่าพระรามอกหักสีดาไม่รักพระรามจะทำยังไง
ถ้า มันดีมีคนสนใจจริงๆผมก็อาจจะทำ ใส่
กาลเวลาสีดาเปลี่ยนไป
สำหรับ คนที่ไม่ได้
ยังไงยังไงเว้ยเว้ย
คนที่ดูหนังผ่านๆอ่ะไม่ได้ดูหนังเพื่อจริงจังอะไรหรือว่าเพื่อ
ถามอะไรที่ไรก็ไม่ตอบ
ดูเอา คือผมดูเอาสาระและบันเทิ
ชอบไม่ชอบตอบมากันแล้วกัน จะกินอะไรไม่ยอดชีวัน
งด้วยคือเอาแง่มุมด้วยเอาฝีไม้ลายมือด้วย อาจจะทำเป็น ซีรีส์แบบมานั่งคุยเจาะกันเป็นฉากต่อฉากเลยนะครับหวังว่าจะได้มีโอกาสทำ <coughs> อีกเรื่องหนึ่งก็คือ LAST Letter ของชุนจิอิวาอิ คือเรื่องของคือผมสังเกตดูว่าตอนนี้เรา มี ผมยุ่งอยู่กับวิถีญี่ปุ่นอยู่เยอะเนาะ แล้วตอนนี้ก็ยังมีหนังThe Truth เนี่ยก็เป็นผู้กำกับญี่ปุ่นโคโรเอดะ แล้วก็ Last Letter ก็เป็นของชุนจิอิวาอิ ก็ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอาจจะติดใจก็ได้ว่าอาจจะเนี่ยนี่ก็เพิ่งดูอิคิไกความหมายของชีวิตในเทปของ พี่โหน่งใช่ไหมชัยณรงค์วงศ์ตะนึงสิงห์คุยกับพี่ดูสัญญา คุณากรไปอิคิไกนะครับซึ่งอธิบายเทปนี้ก็เป็นเทปที่ว่าจะดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอามาถอด ประกอบ เจาะให้ดูว่า พี่โหน่ง อธิบายอิคิไกไว้เนี่ยเป็นยังไง นะครับแต่ว่าเอาละวันนี้เราคุยกันเรื่อง LAST Letter นะฮะของชุนจิอิวาอิอย่าลืมนะหนังเรื่องที่2ก็หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ น่าดูคือผมจะบอกว่าผมไม่ค่อยเห็นหนังที่มัน ที่เป็นนักหนังที่เป็นการเขียนจดหมายมานานสักพักใหญ่ๆแล้วอ่ะ เขียนจดหมายไปหา คนรักเขียนจดหมายไปหาพระเอกนางเอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำที่ทำถึงด้วยนะผมก็ไม่ค่อยได้เห็นมาพักใหญ่แต่เรื่องนี้ผม จริงๆก็ไม่ได้รู้จักชุนจิอิวาอิอะไรเลย เท่าไหร่เลยนะครับก็จะบอกว่าดูเพราะว่าเห็น คือมีความรู้สึกว่าหนังญี่ปุ่นช่วงนี้มีความรู้สึกว่าอินอะไรกับญี่ปุ่นเยอะก็มีความรู้สึกว่า เห็นแผ่นของ หนังญี่ปุ่นก็เลยเอามาดูอย่างเงี้ย แล้วพอดู ตอนแรกๆก็ดูไปแล้ว เปิดไปดูแล้วก็ เนื่องจากเสียโทรศัพท์หรืออะไรสักอย่างแล้วก็ปิดไปแล้วก็ไม่ได้ดูแล้วก็เอามาดูอีก ก็ตกใจคือจะบอกว่าพลาดไม่ได้ห้ามพลาด คือถ้าคุณอกหักอยู่นะครับ หรือคิดถึงแฟนเก่าหรือหวนให้ถึงแฟนเก่าหรือชีวิตความรักคุณดีอยู่ อาจจะหันมานั่ง มองความรักในมุมมองมิติ อื่นของคนอื่นดูบ้าง แล้วก็จะทำให้คุณหันกลับมามองตัวเองว่า ตัวเราหรือว่าแฟนเรา ก็ไม่ได้แย่ไปเสียทั้งหมดนะครับ มันมีความงดงามในความไม่สมบูรณ์อยู่เนาะ อยากจะยืมคำ อะไรนะ ทั้งอิคิไกทั้ง วาวิซาบิ อิจิโออะไรนะ อิจิโออิจิเอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือผมจะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะเลยเถิดคืออ่ะ last letter คือเรื่องราวของน้องสาวนะครับน้องสาวที่ไปงานเลี้ยงรุ่นญี่ปุ่นคืนสู่เหย้า แต่ว่าคืนสู่เหย้าของพี่สาว ไปแทนพี่สาว ไปในงานที่โรงเรียนเนี่ยเพื่อจะบอกกับทุกคนว่าพี่สาวตัวเองเนี่ย ตายแล้วเสียชีวิตแล้ว นะครับแต่ไม่ทันได้บอกทุกคน ก็ประเดประดังถาโถมเข้ามาเข้าใจว่าพี่สาวซึ่งเป็นประธานรุ่นเนี่ย ซึ่งเป็นประธานรุ่นก็คือสมัยก่อนก็คือทั้งสวยทั้งเก่ง กลับมา ก็ทุกคนก็อยากรู้ใช่ไหมครับว่าทั้งคนสวยคนเก่งเนี่ย สุดท้ายแล้วเป็นยังไงคือเราทุกคนแหละเวลาเราไปงานเลี้ยงรุ่น หรืองาน เขาเรียกอะไรอ่ะสังสรรค์ประจำปีหรืองานพบปะเพื่อนเก่าส่วนใหญ่เราจะถามกันใช่ไหมครับว่าทำงานที่ไหนเธอทำงานที่ไหนเธอ ตอนนี้เงินเดือนเท่าไหร่แล้ว คือผมเห็นก็ถามกันตลอดคืออาจจะเพื่อ อะไรเพื่อจะดูว่าเพื่อนไปถึงไหนแล้ว แล้วเราไปถึงไหนอย่างนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งบางคนก็ตอบ แบบ จริงจังบางคนก็ตอบแบบเฉยไฉซึ่งบางทีผมก็มีความรู้สึกว่า คือทำไมเราจะต้องไปอยากรู้เรื่องคนอื่นขนาดนั้นเอาจริงๆนะเงินทำงานที่ไหนเงินเดือนเท่าไหร่คือเขาอยากเล่าคงเล่าเองแต่ถ้าเกิดอาจจะถามเพื่อความว่าเผื่อเราจะไปเยี่ยมแต่ว่าโอเคแหละอาจจะไปถามเพราะว่าผมลืมมุมนึงไปก็คือว่าอาจจะไปถามเพราะว่า เราอยากจะคอนเน็กกับเขา เผื่อว่าเขาไปทำงานด้านนี้เราจะได้ไปคอนเน็กกันทำธุรกิจร่วมกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันอันนี้ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่ง ทีนี้กลับมาที่นี่ว่าเอาแหละประธานรุ่นคนนี้เป็นพี่สาวเนี่ย ทั้งสวยทั้งเก่งกลับมา ใช่ไหมคนทั้งหมดก็เลยเข้าใจว่าน้องสาวที่จะไปประกาศเนี่ยก็คือ ตัวพี่ที่เป็นประธาน มาในงานโรงเรียนก็ให้ไปกล่าวทีนี้เรื่องมันก็เลยเถิดสิครับเพราะว่า มันก็จะมีรุ่นน้อง คนหนึ่งซึ่งไปแอบชอบประธานพี่สาวคนนี้เรียกพี่สาวประธานเนี่ยว่าพี่สาวประธานแล้วกันเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นคนน้องกับคนพี่หรือไม่ก็คือคนน้องกับคนพี่ก็ได้นะครับคือคนพี่อ่ะเสียชีวิตไปแล้วคนน้องก็มาแทนจะมาบอกแต่ไม่ได้บอก ก็ไปเจอ เพื่อน ที่แอบชอบ พี่สาวมาก่อน ก็ได้เขาตัวผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นนักเขียนนะครับก็ได้ติดต่อขอเบอร์ขอที่อยู่ขออะไรไว้ซึ่งตอนแล้วก็คุยกัน ผมแล้วก็ ผมจะไม่เล่ารายละเอียดมากมากเดี๋ยวให้คุณไปดูนะแต่ผมจะบอกว่าอย่างนี้ มันเป็นโมเมนต์ความรัก ในโรงเรียนผมว่าทุกคนเนี่ยเคยมี เขาเรียกอะไรเคยมีรักในวัยเรียนน่ะ อาจจะตอนม.1 ม.2 ใช่ไหมฮะม.3 ม.ต้นม.ปลายอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเคยมีทุกคนน่าจะสัมผัสได้แล้วเรื่องนี้มันขับเน้นเรื่องนี้ชัดมาก ผมเลยมีความรู้สึกว่าพอดูหนังเรื่องนี้เสร็จแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลองไปดูนะแล้วคิดเหมือนผมไหมผมมีความรู้สึกว่าคือการบอกรักควรบอกแต่เนิ่นๆอย่ารอให้เวลาผ่านไปเพราะคุณอาจไม่ได้บอก ผมย้ำนะ การบอกรักควรบอกแต่เนิ่นๆอย่ารอให้เวลาผ่านไปเพราะคุณอาจไม่ได้บอก ผมไม่รู้ว่าชุนจิเนี่ย ตั้งใจจะสื่อสารเรื่องนี้ด้วยไหม แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ผมได้มีความรู้สึกมาคือ ถ้าคุณตกหลุมรักใครสักคน จงทุ่มเทให้จมลงไปในหลุมรักนั้นนะ ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรผมเชื่อว่าคุณจะได้ในสิ่งที่ต้องการ หรือไม่ ก็บทเรียนที่มีคุณค่า ไปตลอดชีวิตของคุณ สำหรับผมนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเคยดูหนังแนวเขียนจดหมายเรื่องไหนที่ดูแล้วอ่ะ มันอินมันตราตรึงผมนั่งผมดูเรื่องนี้เสร็จอ่ะผมปิด ผมพอสผมปิด พอสแล้วนั่งนิ่งไปเกือบครึ่งชั่วโมง ผมนั่งนิ่งๆไปเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะมันตราตรึงมันซาบซึ้งนะครับมันกดดันมันเอาใจช่วยมันลุ้นระทึกมันหดหู่ในชะตากรรมแล้วมันย้อนคิดถึงอดีตวันวาน ผมว่ามันเป็นอดีตที่มันหอมหวานมัน อบอวล มันกลุ่นกลิ่น ไอรัก มันฉ่ำชื่นหัวใจ แบบ ผมว่า คุณเข้าใจผมได้เวลาเรานึกถึงรัก ในวัยเรียนน่ะ นี่ไม่ใช่แค่หนังรักนะครับแต่นี่คือบทเรียนชีวิตเรื่องความรัก ผมมองอย่างนั้นเลยนะ แล้วก็อันนึงที่ผมว่ามันเจ็บปวดมากตอนท้ายของเรื่องเนี่ย ผมให้คุณไปดูเองแล้วไม่แน่อาจจะมีอันนี้คือ before ใช่ไหมครับอาจจะมี after ถ้าเพื่อนๆดูแล้วมีความรู้สึกว่าเราน่าจะมาคุยกันเรื่องนี้แบบจริงจัง after ก็คือคุณรู้ไหมว่ามัน ตัวพี่สาวซึ่งเป็นประธานนักเรียนแล้วเรียนเก่งเนี่ยนะ มีคนมาชอบหลายคนนะ ผมว่าเรื่องนี้ตรงกับใครหลายคน คือมีผู้หญิงละที่สวยแล้วเก่งนะมีผู้ชายมาชอบเยอะแต่เขาจะเลือกใคร ซึ่งเรื่องนี้ มันก็ให้ ความ รู้สึก หรือแง่คิดของผมในอีกมิติหนึ่งก็คืออยากจะบอกกับทุกคนไว้ว่า เอาผมพูดในเรื่องก่อนนะเดี๋ยวค่อยคือในเรื่องตอนท้ายเนี่ยกรรมกรเนี่ย คือพี่สาวได้กรรมกรมาเป็นแฟนนะครับ มาเป็นแฟน ผมพูดแค่นี้ แต่ว่าบทเรียนจาก การดูหนังเรื่องนี้แว็บหนึ่งที่ผมคิดได้ก็คือว่ามันใช่ไหม คุณบอกผมทีว่ามันใช่ไหมครับว่าถ้าคุณดูแลใครไม่ได้ หรืออาจคิดว่า ได้ ถ้าคุณดูแลใครไม่ได้หรืออาจคิดว่าได้นะครับ แต่ไม่ดี คุณจะกล้ารัก และรับผิดชอบชีวิตเขาไหม ผมถามอีกทีนะครับก่อนจะจบพอดแคสต์นี้ แบบ before ซึ่งอยากให้คุณไปดู มากแล้วเรามาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งก็คือว่าถ้าคุณดูแล ใครไม่ได้หรืออาจคิดว่าได้แต่ไม่ดี คุณจะกล้ารัก คนคนนั้นและรับผิดชอบชีวิตเขาไหม ครับ อันนี้ ขอบคุณที่ รับฟังแล้วก็พูดคุยกัน หวังว่าจะได้เจอกันอีกในพอดแคสต์ EP ต่อๆไปหรือถ้ามันดีมากพอก็อาจจะเป็น ซีรีส์ ที่มีทั้งภาพประกอบ ด้วยเพื่อให้คุณตามหนังได้อย่างมีรสชาติมากขึ้น ผมชอบพอดแคสต์อย่างหนึ่งนะครับผมก็ว่ามันมีเสน่ห์คือ ผมสามารถ ทำมันได้ตลอดเวลาแล้วก็
ถ้าหากว่าพระรามอกหัก
ไม่ต้องจริงจังอะไรกับเรื่องภาพเพราะผมมีความรู้สึกว่า
สีดาไม่รักพระรามจะทำยังไง
พอมีภาพแล้วเนี่ยจินตนาการบางอย่างมันก็หายไปเหมือนกัน
กาลเวลาสีดาเปลี่ยนไป
ขอบคุณทุกคนครับที่รับฟัง ยินดี
ยังไง
และหวังว่าจะได้เจอกันอีกขอบคุณครับผม
ยังไงเว้ยเว้ย ถามอะไรที่ไรก็ไม่ตอบชอบไม่ชอบตอบมากันแล้วกัน จะกินอะไรไม่ยอดชีวันไม่เอาสักอัน